สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนครเสนอ สรุปข่าวและกิจกรรมเด่นจังหวัดสกลนคร เดือนธันวาคม 2567 เริ่มด้วยกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน จังหวัดสกลนครจัดโครงการจิตอาสาภัยพิบัติ บูรณาการความร่วมมือ บริหารจัดการสาธารณภัย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยมีนายชูศักดิ์ รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร จิตอาสาพระราชทาน จิตอาสา 904 ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน มูลนิธิ อาสาสมัครต่างๆ และประชาชนจิตอาสา ร่วมกันขุดลอกกำจัดผักตบชวาและพืชน้ำ ปล่อยพันธุ์กุ้งและพันธุ์ปลารวม 200,000 ตัวลงในแหล่งน้ำ พร้อมชมการสาธิตการทำปุ๋ยหมักจากวัชพืชและพืชน้ำ เพื่อนำไปลดต้นทุนภาคการเกษตรจากการใช้ปุ๋ยเคมี จังหวัดสกลนครรวมพลังสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยวิถี 5 ส Big Cleaning Day ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 5 ธันวาคม 2567 ที่วัดสะพานคำ อำเภอเมืองสกลนคร โดยมีว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่งไคลบุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน นำหัวหน้าส่วนราชการและทุกภาคส่วน พร้อมด้วยชาวคุ้มวัดสะพานคำ ร่วมกิจกรรมตามแนวปฏิบัติของโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ได้แก่การพัฒนาพื้นที่วัดและชุมชนให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม เป็นสถานที่สัปปายะ ตามแนวทางพระพุทธศาสนา โดยใช้เครื่องมือการทำงาน 5 ส คือสะสาง สะดวก สะอาด สร้างมาตรฐาน และสร้างวินัย จังหวัดสกลนครจัดกิจกรรมจิตอาสาบริการเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ที่โรงเรียนนายอวัฒนา ตำบลงิ้วด่อน อำเภอเมืองสกลนคร โดยมีพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานเปิดกิจกรรม การออกหน่วยให้บริการประชาชนในครั้งนี้ประกอบด้วย โรงครัวพระราชทาน ให้บริการทางการแพทย์โดยหน่วยแพทย์พระราชทาน การซ่อมบำรุงรถจักรยานยนต์ ซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน บริการตัดผม ฝึกอาชีพระยะสั้น แจกจ่ายพันธุ์กล้าไม้ พร้อมทั้งได้มอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ป่วยติดเตียง และคนพิการที่อาศัยอยู่ในพื้นที่โดยรอบ จิตอาสาจังหวัดสกลนครร่วมกันทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณคลองน้ำหลังพิพิธภัณฑ์ภูพานตามโครงการ 10 คลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุขเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายวีระฤกษ์วานิชกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นำผู้เข้าร่วมกิจกรรมปฏิบัติหน้าที่จิตอาสาตามจุดต่างๆโดยเฉพาะบริเวณคลองน้ำหลังพิพิธภัณฑ์ภูพานซึ่งมีวัชพืชขึ้นปกคลุมหนาแน่นเพื่อคืนความสะอาดสวยงามให้กับคลองน้ำแห่งนี้พร้อมร่วมกันทำความสะอาดบริเวณโดยรอบพิพิธภัณฑ์ภูพานและปล่อยพันธุ์ปลาลงในแหล่งน้ำหนองหาน จังหวัดสกลนคร Kick Off เปิดปฏิบัติการ Re-X-ray ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครพร้อมด้วยภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนร่วมเปิดปฏิบัติการโดยกำหนดพื้นที่อำเภอเมืองสกลนครเป็นพื้นที่เป้าหมายดำเนินการเข้มข้นหรือพื้นที่ไข่แดงในการขยายผลโมเดลต้นแบบแก้ไขปัญหายาเสพติดจาก101โมเดลสู่สกลนครโมเดลน้อมนำพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งผิดสืบสานในพระราชปณิธานภายใต้เศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมทำให้ประชาชนมีความอุ่นใจพึงพอใจมีความสุขมีความมั่นคงปลอดภัยในการดำเนินชีวิตและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พสกนิกรชาวจังหวัดสกลนครทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในวันพ่อแห่งชาติพุทธศักราช 2567 ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารจังหวัดสกลนคร โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานพร้อมด้วยพระรัตนากรวิสุทธิ์รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครประธานสงฆ์นำพระสงฆ์สมณศักดิ์พระภิกษุสามเณรร่วมเจริญพระพุทธมนต์และออกรับบิณฑบาต จากนั้นที่หอประชุมครุสดุดีสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสกลนครจำกัดผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มและถวายบังคมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 หน่วยปฏิบัติการส่วนหน้ากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจังหวัดสกลนครร่วมกับมณฑลทหารบกที่ 29 จัดดนตรีในสวน HM Song 2024 อวบรรเลงเพลงของพ่อ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ห้องประชุมราชมงคล อาคาร 12 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธี จังหวัดสกลนครจัดกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Fight Against Corruption สู้ให้สุดหยุดการโกง ที่ห้องพระธาตุเชิงชุมชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสกลนคร โดยมีนายสราวุธสุวรรณจูทะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานเปิดงาน ซึ่งจังหวัดสกลนครร่วมกับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสกลนครจัดขึ้น เพื่อสร้างการรับรู้ให้ชาวจังหวัดสกลนครทุกภาคส่วน ได้ตระหนักถึงความเสียหายร้ายแรงที่เกิดขึ้น จากการทุจริตคอร์รัปชัน พร้อมประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน แสดงออกถึงเจตจำนงในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร ได้จัดงานเกษตรแฟร์นนทรีอีสานครั้งที่ 18 กำหนดจัดงานในระหว่างวันที่ 11-19 ธันวาคม ภายใต้คำขวัญ เกษตรยั่งยืน ฟื้นผืนดินอีสาน ที่หอประชุมวิโรจน์อิ่มพิทักษ์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร โดยมีดร.กฤษณพงศ์กีรติกร นายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นประธานเปิดงาน เพื่อเป็นการระลึกถึงวันครบรอบพิธีเปิดวิทยาเขต และแสดงความก้าวหน้าทางด้านวิชาการ ในการบูรณาการศาสตร์แห่งแผ่นดิน สร้างนวัตกรรมในการยกระดับผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตร สู่การแข่งขันในระดับต่างๆ และสร้างความกินดีอยู่ดีให้แก่ประชาชน วิทยาลัยอาชีวศึกษาสกลนครจากโครงการสัปดาห์เค้กและคุกกี้ เทศกาลปีใหม่ 2568 ด้วยการเปิดร้านจำหน่ายเค้กและคุกกี้ จากฝีมือนักศึกษา แผนกวิชาคหกรรมศาสตร์ อาหารโภชนาการ ระหว่างวันที่ 12 ธันวาคม 2567 ถึง 15 มกราคม 2568 ที่อาคารฝึกอบรมวิชาชีพ ศูนย์บ่มเพาะการเป็นผู้ประกอบการ โดยมีนายสราวุธสุวรรณจูทะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานเปิดงาน เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาได้นำความรู้ทักษะวิชาชีพ และประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้ ไปใช้ในการปฏิบัติงานจริง มีรายได้ระหว่างเรียน และพัฒนายกระดับมาตรฐานการศึกษา ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 23 จัดพิธีวางพวงมาลัยอนุสาวรีย์พระศรีสกุลวงศ์เจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดสกลนคร เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาค่ายศรีสกุลวงศ์ประจำปี 2567 ครบรอบ 35 ปี เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของพระศรีสกุลวงศ์และบรรพบุรุษของตำรวจตระเวนชายแดนที่ได้เสียสละเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศชาติ โดยมีพลตำรวจตรีกิติศักดิ์จำรัสประเสริฐ รองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นประธาน พร้อมด้วยข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ อัยการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้นตระกูลพรหมสาขาณสกลนคร ชมรมลูกเสือชาวบ้าน จังหวัดสกลนคร และจังหวัดใกล้เคียงเข้าร่วมพิธี ที่ห้องประชุมภูริทัตโตชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดสกลนคร นายสุวิทย์วิจิตรโสภา ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 11 ในฐานะประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสกลนคร หรือกทจ.เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามบทบาทภารกิจ พร้อมทั้งนำคณะลงพื้นที่สอดส่อง โครงการก่อสร้างอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโคกกลาง ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลจันเพนอำเภอเต่างอย โดยได้ให้ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ ตามแนวทางหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จังหวัดสกลนครจัดงานประเพณีบุญเดือนอ้ายไหว้พระธาตุเมืองอากาศ บุญมหาชาติ บุญประทายข้าวเปลือก และประเพณีบุญตูบปีที่ 13 ประจำปี 2567 ที่วัดทุ่งอำเภออากาศอำนวย โดยมีนางรำกว่า 1,000 คน ร่วมรำบูชาพระธาตุเมืองอากาศในพิธีเปิดงาน เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีของชาวไทยโย้ย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนำข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เข้าร่วมในพิธี พร้อมกราบสักการะพระธาตุเมืองอากาศ จุดธูปเทียนบูชาหลวงพ่อพระองค์แสนจำลอง และกราบสักการะพระรัตนากรวิสุทธิ์รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร เจ้าอาวาสวัดทุ่งเพื่อความเป็นสิริมงคล จังหวัดสกลนครเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 พร้อมจัดงานวันโลกรำลึกถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน ประจำปี 2567 และจัดพิธีเนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ประจำปี 2567 ที่สนามกีฬาเทศบาลนครสกลนคร โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน ทั้งนี้จังหวัดสกลนครได้มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 ระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2568 โดยใช้ชื่อในการรณรงค์ว่าขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน สานต่อโครงการทิพยสืบสานรักษาต่อยอด นวัตกรรมศาสตร์พระราชาครั้งที่ 47 โดยนำคณะครูอาจารย์และผู้สนใจร่วมศึกษาดูงาน ภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ระหว่างวันที่ 14 ถึง 15 ธันวาคม 2567 ในพิธีเปิดงานมีนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดกิจกรรม โดยมีกิจกรรมเวิร์กช็อปและบรรยายเกี่ยวกับศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนในทุกมิติร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาลงในแหล่งน้ำพร้อมปล่อยไก่ป่าคืนสู่ธรรมชาติ นักวิ่งกว่า 1,500 คนร่วมวิ่งสกลรันเดอร์ 2024 วิ่งอวดเมืองสกล ภายใต้อากาศที่หนาวเย็นมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานเปิดงานโดยหอการค้าจังหวัดสกลนคร YEC สกลนครและภาคีเครือข่ายจัดขึ้นส่งเสริมให้ประชาชนนักท่องเที่ยวและนักกีฬาในจังหวัดสกลนครและนอกพื้นที่ได้เกิดความตระหนักในการใส่ใจดูแลสุขภาพผ่านการออกกำลังกายพร้อมส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดสกลนครผ่านกิจกรรมการวิ่งในเส้นทางเขตเทศบาลนครสกลนครในช่วงฤดูหนาว จังหวัดสกลนครเปิดโครงการตลาดนัดข้าวเปลือกปีการผลิต 2567/68 รับซื้อข้าวเปลือกในราคาสูงกว่าท้องตลาด 16-18 ธันวาคม 2567 ที่สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.สกลนครจำกัดสาขาพังโคนโดยมีนายเอกภพโสพลปลัดจังหวัดสกลนครเป็นประธานสำหรับการจัดตลาดนัดข้าวเปลือกในครั้งนี้เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงผลผลิตของเกษตรกรผู้รับซื้อข้าวเปลือกซึ่งจะช่วยให้เกษตรกรได้มีทางเลือกและมีอำนาจต่อรองในการขายข้าวเปลือกได้มากขึ้นรวมทั้งส่งเสริมให้การซื้อขายข้าวเปลือกเกิดความเป็นธรรมในด้านราคาการชั่งน้ำหนักและการตรวจสอบคุณภาพเพื่อสร้างรายได้ในการจำหน่ายผลผลิตให้กับเกษตรกรเพิ่มมากขึ้นจากราคาท้องตลาด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานพร้อมชุดยาและเวชภัณฑ์จำนวน 3,000 ชุดมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดสกลนครที่ห้องประชุมอเนกประสงค์เทศบาลนครสกลนครพร้อมลงพื้นที่เยี่ยมเยียนบ้านเรือนและมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานพร้อมยาและเวชภัณฑ์ให้แก่ประชาชนซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครสกลนครจำนวน 3 ราย คณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรวปอ.รุ่นที่ 67 โดยพลตรีอัครเดชประทีปอุสานนท์รองผู้อำนวยการวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรสถาบันวิชาการป้องกันประเทศเป็นหัวหน้าคณะศึกษาดูงานและศึกษาภูมิประเทศภาคตะวันออกเฉียงเหนือติดตามแนวทางยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดแบบจำลองภาคอีสานเพื่อพัฒนาภูมิภาคที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครพร้อมแบ่งกลุ่มและลงฐานศึกษาดูงานภายในศูนย์ศึกษาเช่นนิทรรศการบริหารจัดการน้ำแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่แปลงเทคโนโลยีการเกษตร งานส่งเสริมอาชีพอุตสาหกรรมในครอบครัวด้วยการย้อมผ้าคลามและงานศึกษาและพัฒนาปศุสัตว์ บรรยากาศการจัดกิจกรรมในเทศกาลแห่ดาวคริสต์มาส 2024 เริ่มด้วยกิจกรรมการวิ่งท่าแร่แลนเดอร์ Night Color Run 2024 กิจกรรมการวิ่งสุดชิลที่มีนักวิ่งในระยะมินิมาราธอน 10 กิโลเมตร และระยะ fun run 5 กิโลเมตร มาร่วมวิ่ง สัมผัสบรรยากาศและสีสันในยามค่ำคืน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนเข้าร่วมกิจกรรม ปิดท้ายกันด้วยกิจกรรมในเทศกาลงานประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสจังหวัดสกลนคร เสน่ห์แห่งสีสัน เทศกาลแห่งศรัทธากำหนดจัดงานในระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 ธันวาคม ไฮไลท์อยู่ที่คืนวันที่ 23 ธันวาคม ซึ่งมีการจัดขบวนแห่ดาวสวยงาม ประดับด้วยไฟแสงสี แห่ไปรอบชุมชนที่บ้านท่าแร่ ก่อนที่ในวันที่ 25 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคริสต์มาส จะมีการจัดขบวนรถแห่ดาวสวยงาม ต้อนรับการมาบังเกิดของพระเยซู แห่ไปรอบตัวจังหวัดสกลนคร เฉลิมฉลองในเทศกาลคริสต์มาส แล้วกลับมาติดตามสรุปข่าวและกิจกรรมเด่นจังหวัดสกลนครได้ใหม่ในปีหน้า สวัสดีค่ะ